อันนี้คือการกุ้นเชือกใน แนวโค้งนะคะ จะแนะนำวิธีการกุ้นอย่างนี้นะคะ โดยที่ เราจะนำเชือกกุ้นเนี่ยค่ะ มาวางก่อน มาวางฝั่งนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าตัวเชือกกุ้นเนี่ยจะต้องขีบ ขีบทุกระยะหนึ่งนิ้วนะคะ นะคะ จะได้ไม่ตึง ทีนี้ชิ้นที่จะนำมาต่อเนี่ยค่ะ เราจะต้องเดินเส้นนะคะ เห็นเส้นไหมคะ นะคะ เราจะต้องเดินเส้นไว้ เดินเพื่อกันยืด ทีนี้เราจะต่อละ เราไม่ต้องขีบนะคะ จับมาวางกันได้เลยค่ะ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยคือเอว ตรงนี้ก็จะมีเส้นนะคะ ขีดรอยออกมาข้างนอก เพื่อให้ตำแหน่งตรงนี้ตรงกัน เราจะได้ยึดง่ายขึ้น ไม่ต้องกัดเข็มหมุดนะคะ ไม่กัดเข็มหมุดเนี่ยจะเย็บง่ายกว่านะ เราจะใช้มือนะคะคำนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ ค่อยๆโค้ง ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแนว แนวตรงนี้ค่ะ เส้นตรงนี้ค่ะ เราก็จะกิ้งออกมาข้างนอกนะคะ เขาก็จะอยู่จุดนี้นะคะ เราก็จะยึดเป็นระยะระยะ ฝั่งนี้เขาก็มีใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราเย็บนะคะ เราก็เล็ง จุดนี้กับจุดนี้ให้ตรงกัน แล้วเราก็จะกะได้ว่าเราจะต้องดึงผ้าขนาดไหนนะคะ มือข้างล่างเนี่ยก็ จับผ้าไว้ให้ตึงด้วยนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้เราเดินเส้นไว้แล้ว ดังนั้นเขาจะไม่ยืดออก แต่ถ้าไม่เดินเส้นเนี่ยเขาจะยืดนะคะ ถึงจะเดินกาว ถึงจะปูกาวแล้วก็ตามก็ต้องเดินเส้นนะคะ เพราะว่าเขาตกโค้งเขาตกเฉลียงนะคะ เดินไปก็ค่อยๆเล็งไปนะคะ ว่าเราดึงมากไปดึงน้อยไป เห็นชัดไหม นี่ค่ะ เวลาดึงก็กะระยะจุดนี้กับจุดนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเล็งตำแหน่งด้านข้าง ตรงนี้คือด้านข้างแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ทรงเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยหัวผ้าจะย่นย่น เราจะต้องตัดนะคะ ตัดหัวผ้าให้เล็กก่อน ตัดให้เหลือแค่เซนเดียว ทีนี้พอเราตัดแบบนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้เขาจะย่น เห็นนะคะ เราจะขีบข้างในเนี่ยค่ะ เพื่อว่าให้เขาเกยกัน เขาจะได้ไม่เป็นจีบ เดี๋ยวเราไปรีดทับ เขาจะได้เกย เขาจะได้ไม่เป็นจีบนะคะ ขีบเฉพาะแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้นะคะพอเราขีบแล้วเนี่ย ที่เขาเป็นย่นย่นเนี่ยค่ะ เขาก็จะเกยกันอย่างเงี้ย เขาจะซ้อนกันนะคะ พอเราไปรีดแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะได้ไม่เป็นจีบนะคะ เนี่ยเขาก็จะเรียบ พร้อมที่จะไปโพ้งได้นะคะ รีดซะก่อน แล้วก็ไปโพ้ง เขาจะได้ได้ทรงกลมแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็วางเชือกกุ้นฝั่งนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ พร้อมที่จะต่อพร้อมที่จะจะต่อกับชิ้นนี้ได้ละนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาต่อกับชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เราก็ต้องเดินเส้นก่อน พอเดินเส้นแล้วเราก็เย็บแบบเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะได้ตามนี้เลย เย็บเหมือนกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ทรงนี้ กุ้นแนวโค้งนะคะ